สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลาวตะลอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลข สองสี่ นะครับทุกคนกำลังจะมุ่งหน้าไปยังผามออีแดงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชม ผามออีแดงนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับทุกคน ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งนะครับเราออกจากบ้านอำเภอสังขะมาประมาณ ตีสี่ ห้าสิบนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งแล้ว นะครับ เราก็น่าจะขึ้นไปถึง ยังผามอยแดงเนี่ยประมาณหกโมงนะครับ ไปไปชมพร้อมกันครับทุกคนว่าบรรยากาศข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ผามออีแดงนะ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ๋อ มาถึง พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลยนะครับ ไหนกาแฟ เออมีกาแฟอยู่นี่วะ ข้างบนนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะ เปิดตีห้าถึงบ่ายสองนะครับ ร้านกาแฟร้านนี้ วันนี้ลมนะ หมอกไม่มี มีหมอกจางๆนะครับ ไม่มีเป็นทะเลหมอก หันหน้ามาจะถ่ายรูปให้ เห็นเห็นหน้าผา นี่ถ่ายคู่กับป้ายเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินริมหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่แล้วส่งไหน
วันนี้ก็ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็เลยทำให้มันไม่มีหมอกนะ เดี๋ยว โอ้ หนาวอยู่นะครับ อยู่ข้างล่างไม่หนาวนะ ดีนะที่เราใส่เสื้อแขนยาวมา ตอนแรกมันอยู่ข้างล่างไม่หนาวนะครับ แต่พอขึ้นมาข้างบนตรงนี้เป็น เหมือนลมมันมาปะทะหน้าผาแล้วมัน ดันขึ้นมาหาคนอยู่บนหน้าผาเนี่ย ไป ไปกันต่อครับ ตอนนี้เจ๊นางกำลัง ไลฟ์สด ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ เริ่มโผล่จากเมฆขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นางถ่ายรูปตรงนี้ นี่นี่นี่ มีป้าย นี่แต่มันจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ตรงไหนฮะ เฮ้ย มุมนี้สวย
หนึ่งสอง
ดูตากล้องเรา สุดยอด ก็มือสั่นแท้ตากล้องเนี่ย อ่ะหนึ่ง สอง สาม
โอ้แม่มึงคุยถ่ายรูป
เออ
อ้าว หนึ่งสอง
แม่แม่เปิดภาพปิดจมูกหน่อย
ค่ะไปชมดู
อืมโอเค แป๊บนึงนะครับ อ่าหนึ่งสอง
เป็นไรสั่นนะ
อ่าหนึ่งสองสาม
ช้างไม่ถ่ายเหรอ เออเออเฮ้ยอย่างเดียวเลย
นี่นะครับ
อ่าเยี่ยมมาก
ใครไม่มีกล้องถ่ายรูปมาแต่อยากได้รูปสวยๆก็มาหาพี่เขาได้เลยนะดู
โอเคครับ เออเดี๋ยวต้องเดินไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี่รถก็ได้ ตรงกลางไหมลูก
ไปพาเดินขึ้นไปชมข้างบนนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี้ก็มีทางค่อนข้างดีนะครับทางเดินนะ
ค่อนข้างดีค่อนข้างชันนิดนึง
ผู้สูงอายุมาได้นะครับ แม่อายุเท่าไหร่แล้วนะปีนี้เจ็ดสิบเท่าไหร่นะครับ ฮะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ค่ะเจ็ดสิบหกแล้วเด้ง
เจ็ดสิบหกแล้วเนาะ
เออเจ็ดสิบห้านั่นแหละ เก้าศูนย์เก้าศูนย์
ยังเดินชิวๆได้
อันนี้อะไรฐาน
ที่หลบภัย
หลบภัยอะไรได้
คือว่าว่าสั้นคือเมื่อยแล้วบัดนี้ ต้องพกหวีมาด้วยนะ <laughs> ถ้าอยากสวย ลมแรงนะครับ ตามถ่าย ช่างภาพจากสังขนคร นี่
เห็นไหม
ช่างภาพกิตติมศักดิ์นะครับ <laughs>
เลี้ยงด้วย
ไปเดินกันต่อครับ พอเดินมาถึงจุดนี้นะครับก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะให้ เราบูชาไว้ไหว้ มีพระพุทธรูปนะครับอยู่ข้างบนนะ ปางนาคปกนะครับนั่งไหมเอาไปไหว้
ให้แมว
นี่นะครับก็เป็นป้ายผามออีแดงนะใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงป้ายนี้นะครับ ดูเดี๋ยวให้ดูหน้าผาตรงนี้ โคตรชัน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูนะครับ เป็น ภาพแกะสลักบนหน้าผานะ นี่ดูทางลงเพื่อน ลมโคตรแรง ตอนนี้ลมโคตรแรงเลยนะครับ โอ้ย ดูทางลงครับทุกคนค่อนข้างชันอยู่นะ กี้แม่ก็ไม่ได้ลงมาด้วยนะครับ ปวดขานะ ภาพสลักนนต่ำเป็นภาพสลักรูปบุคคลในท่านั่งสามคนบนผาหินทรายมอยแดง สันนิษฐานว่า รูปบุรุษท้าว กูเวน หนึ่งในจตุมหาราชประจำทิศเหนือ พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นประตูเหล็กกั้นไว้นะครับ ไม่ให้เราไปนะ เพราะว่าก็น่าจะค่อนข้างอันตรายแล้วก็กลัว นักท่องเที่ยวเนี่ยไปไปลูบไปคลำไปขีดเขียนนะครับ กลัวไปทำลายนะ ก็เลยมีประตูเหล็กกั้นไว้แบบนี้นะครับ ไปโอเคครับทุกคน ข้างล่างก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินกลับขึ้นไปนะ นี่ทางเดินก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ขั้นนะครับ ก็เป็นทางบันไดริมหน้าผาเดินมาอย่างนี้เลยนะครับ มีประมาณนี้ ข้างหน้าเรานี่ก็คือเขาพระวิหารนะครับที่เราเสียให้กับกัมพูชาไปแล้วนะฟ้องร้องกันหลายปีนะครับสุดท้ายก็ตกเป็นของกัมพูชาแล้วก็จะมีกล้องให้ส่องนะครับ แต่กล้องมัวหมดแล้วผมลองส่องแล้วเมื่อกี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไปทุกคน ก็สิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับผามอยแดงมาถึงจุดนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไปต่อไม่ได้แล้วไปเราจะเดินกลับลงไปนะครับตอนนี้ ตรงจุดนี้ก็จะมี มาม่าครับขายนะครับเผื่อใคร หิวข้าวนะมาเช้าก็มีมาม่ามีน้ำร้อน ไว้ให้นะครับแล้วก็มีบริการ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปด่วนสามสิบบาทนะครับ
I don't think there's anything stuck inside. I think it's just.
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สวยอีกจุดหนึ่งนะครับ น่ามาถ่ายรูปมากนะก็จะมีซุ้ม มีป้ายผามอยแดงแล้วก็เป็นซุ้มต้นไม้นะครับดู จุดนี้สวยมากครับทุกคน นี่ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ พาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้มีแสงพระอาทิตย์แล้ว กำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ ก็เดินมาไม่ไกลนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็เดินมา เดินนิดเดียวนะครับ แล้วก็เดินไปถึงป้ายผามอยแดงก็ประมาณ อ่า ร้อยสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็จะมีของฝากขายนะครับ มีหมวก มี ของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูหน้าผาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน
ระวังนะน้องขุนนะ หนูกลัวตก นั่งตรงนี้ ถ้าตกลงไปมันจะเป็นอะไรเหรอ
โอ้ลมแรงมากนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิป ผามอยแดงก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ